กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟปูเชฟที่ได้ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ารักที่สุดในรายการนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้ผมกลับมามีเมนูใหม่มาฝากคุณผู้ชมเมนูนี้มีชื่อว่าข้าวอบเผือก อ่าชื่อดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับอยากทำแล้วใช่ไหมไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนไหมไปเลยครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของข้าวอบเผือกเริ่มต้นที่ข้าวหอมมะลิอันนี้เลือกข้าวหอมมะลิอย่างดีจะได้นุ่มลิ้นหอมอร่อย ต่อมาคือ น้ำสต๊อกไก่แบบเข้มข้นอันนี้ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยดูสามารถจะย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปน้ำซุปไก่หรือน้ำสต๊อกไก่แบบเข้มข้น เผือกหั่นเต๋า ลูกเกดหรือว่าจะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่อบแห้งแบบ mix รวมๆกันหลายๆอย่างก็ได้ อันนี้ถั่วแดงกับลูกเดือย ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแบบต้มแล้วอยู่ที่เคาน์เตอร์ขายสลัดหาง่ายๆ ต่อมาเห็ดหอม กุ้ง เบคอน เฮเซลนัทอันนี้เนี่ยเผอิญว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หมดเลยใช้อันนี้แทนดูไฮโซด้วยถ้าไม่มีที่บ้านก็ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ แปะก๊วย กระเทียม รากผักชี น้ำมันหอย เกลือ สุดท้ายคือ พริกไทยป่น แน่นอนที่สุดสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดที่ทุกคนรอคอยสามารถจะติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราอย่างเช่นเคยที่ food travel dot t v เอาละครับเริ่มต้น กันที่การเอากุ้งนะครับลงมาย่างในกระทะก่อนใส่น้ำมันนิดหน่อย ชวบ ไม่ต้องใส่เยอะ ครับตั้งกระทะให้ร้อนด้วยเอากุ้งลงย่างแบบนี้ อุ้ย ทิ้งเอาไว้จนกุ้งสุกนะครับอย่าเอา ตะหลิวอะไรไปโดนมันมากเดี๋ยวกุ้งมันช้ำ สุกทีละด้าน นี้ กุ้งนี่คุณผู้ชมสามารถจะเลือกกุ้งอะไรก็ได้ตามที่คุณผู้ชมชอบนะครับ อ่าเป็นกุ้งทะเลกุ้ง กุลากุ้งมังกรอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย ตอนแรกเนี่ยเราย่างอยากให้มัน สุกมากนะครับ อืมกลับด้านปุ๊บ ตอนนี้กุ้งเริ่มสุกดีแล้วเพราะว่าตัวขนาดกุ้งเนี่ยไม่ไม่ได้ใหญ่มากครับ เหลือแค่ตรงกลางนิดหน่อยที่ยังไม่สุกเดี๋ยวเราไปหมกในข้าวก็สุกพอดี อ่ะโอเคเรียบร้อยพักเอาไว้ กระทะใบเดิม ใส่เบคอนลงไปครับ สิ่งที่ได้ต่อจากนี้ก็คือน้ำมันในตัวเบคอนแล้วก็กลิ่นหอม ถึงเวลานี้อย่ารอช้าครับใส่กระเทียมตามลงไปต่อเลย รากผักชี เห็ดหอม อ่าคราวนี้ผัดให้มันเข้ากัน รู้สึกว่าแห้งไปเติมน้ำมันลงไปนิดนึง ระหว่างนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมกำลังทำอยู่จะได้กลิ่นหอมของเบคอนกระเทียมรากผักชีนะครับแล้วก็เห็ดหอมในกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยเจ้ากลิ่นเหล่านี้ครับเวลาเราไปหุงข้าวแล้วมันจะถูกดูดเข้าไปอยู่ในข้าวของเรานะครับนอกจากทำให้รสชาติ อร่อยแล้วเนี่ยยังมีกลิ่นหอมที่น่าชวนรับประทานมากเลยทีเดียว อ่ามันแห้งไปหน่อยผมเติมน้ำมันอีกนิดนึง สูตรนี้ก็ทำง่ายๆทำกินเองที่บ้านนะครับใส่เครื่องเยอะๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายแต่อย่างใดไม่ต้องกลัวเปลือง เสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้นะครับในส่วนของ รากผักชีกระเทียมเบคอนแล้วก็เห็ดหอม ตามด้วย เผือกครับกระทะใบเดิมนะครับไม่ต้องล้าง แต่ก็มั่นใจว่าส่วนผสมทุกอย่างไม่ไหม้ฮะ ใส่เผือกลงไปครับ อันนี้เนี่ยเราเหมือนเอ่อ เหมือนย่างเผือกให้มันสีเหลืองแล้วก็ ทั่วทุกๆด้านนะครับไม่ถึงกับขนาดสุกเพราะเดี๋ยวเราต้องการให้มันไปสุกในหม้อทิ้งเอาไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมาดูต่อครับ เอาละครับหลังจากที่เผือกสีเหลืองครบทุกด้านแล้วผมเอาข้าวสารใส่ลงไปฮะ เพื่อที่ได้ให้ข้าวเนี่ย มีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติของของทุกอย่างที่ผมลงไปผัดในกระทะ คลุกเคล้าให้เข้ากันฮะ โอเค หลังจากนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหุงข้าวต่อครับ เอาละครับหลังจากที่เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็มาถ่ายลงหม้อนะครับ แบบนี้ ใส่ทุกอย่างยกเว้นกุ้ง อ่า หม้อหนักเหลือเกินแหม อ่ะหลังจากที่ใส่ข้าวไว้ก็ใส่เบคอน ที่เราผัดเอาไว้ ลงไปแบบนี้ เติมน้ำสต๊อก แบบเย็น ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนั่นแหละแล้วก็ใส่ลงไป ครับ ปรุงรสด้วยพริกไทย นิดหน่อย เกลือเล็กน้อยครับอย่าเพิ่งใส่ลงไปเยอะนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราหุงข้าวจนสุกแล้วถ้าเกิดว่ามันจืดไปเนี่ยสามารถจะเติมส่วนผสมและคลุกเคล้าให้เข้ากันได้แต่ว่าถ้าใส่ลงไปเยอะในตอนแรกเลยเนี่ย พอเค็มไปแล้วเนี่ยจะแก้ไม่ได้น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับใส่ให้มันมีความกลมกล่อมแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอย่าลืมว่าเบคอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้ว แต่อันนี้เนี่ยผมอาจจะกะปริมาณได้เลยเพราะว่าผมทำเป็นประจำนะครับคุณผู้ชมก็อย่าทำตามซะทั้งทั้งหมดครับค่อยๆใส่ทีละน้อยก่อนนะ อ่ะแค่นี้แหละ หลังจากนี้หม้อหุงข้าวมาเราไปหุงข้าวครับเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนข้าวสุกเลย สักครู่ครับ อ้าวเริ่มแล้วเหรอตอนนี้นะครับข้าวสุกเรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ หลังนี้ครับผมใส่กุ้งลงไป แล้วก็พวก มิกซ์เบอร์รี่นะครับหรือพวกลูกเกดเนี่ยใส่ลงไป ถั่วแดงกับลูกเดือย ครับ แล้วก็แปะก๊วย เฮเซลนัท ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างเบามือนะครับไม่ให้เผือกแตก แหมบ้านคุณผู้ชมพอมีสตางค์นะครับก็ซื้อหม้อหุงข้าวที่มันใหญ่หน่อยมันจะได้คลุกง่ายๆดูสิผมต้องมานั่งลำบากหม้อหุงข้าวเล็กเหลือเกิน อ่ะหลังจากนี้เอาไปอุ่นต่อในหม้อหุงข้าวสัก สองถึงสาม นาทีหลังจากนั้นเราเดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวอบเผือก นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ง่ายใช่ไหมล่ะครับแต่ถึงแม้ว่าจะทำง่ายแต่ผมรับรองคุณผู้ชมได้เลยว่าเมนูนี้นั้นเนี่ยรสชาติอร่อยได้เรื่องมากๆครับคุณผู้ชมลองทำทานดูนะฮะมีรสชาติครบทุกอย่างแต่อย่าลืมว่า หุงตามที่ผมบอกนะครับปรุงรสตอนแรกเล็กน้อยก่อนแล้วพอ เอ่อ ข้าวหุงเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมสามารถจะเติมรสชาติไม่ว่าจะเป็นเกลือพริกไทยได้ แน่นอนที่สุดครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราอย่างเช่นเคยที่ไหนครับที่ food travel dot tv สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ